เอาสำหรับคลิปนี้มาต่อกันเลยเนาะค่ะเนาะคุณพ่อคุณแม่ คุณพ่อคุณแม่สำหรับท่านใดที่ยังบ่ทันนอน มาเบิ่งแนวทางลาวพัฒนากันต่อเลยเนาะค่ะเนาะ สถิติลาวพัฒนาท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมานั่นก็ถือว่าแอดมิน เฮ็ดสำเร็จเด้อท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อยเฮ็ดสำเร็จ ลาวพัฒนางวดที่ผ่านมานั่น สูตร นี่เนาะค่ะเนาะ โละทิมทั้งหมดแล้วเด้อท่านผู้ชมสำหรับลาวพัฒนา 3-4 สูตร แอดมินหนูน้อยเลือกเอาชุดนี้เด้อท่านผู้ชม ลาวพัฒนา สำหรับลาวพัฒนาชุดนี้ท่านผู้ชมบางงวดได้12คู่วินบางงวดได้15คู่วินเด้อค่ะเด้อ งวดที่ผ่านมานั่นก็ถือว่าแอดมินหนูน้อยเฮ็ดผ่านเด้อท่านผู้ชม เด่น901เลขติด4 5 6 7แอดมินหนูน้อย จัดใส่หาสูตรเลยท่านผู้ชมมาร่วมกัน ใน ลาวพัฒนาตารางนี่ท่านผู้ชม เอาเลขเด่นสูตรนี้ ยืนไว้ แอดมินเอาเลขเด่นสูตรนี้ท่านผู้ชมเด่น3ตัวเนี่ย แอดมินเอายืนไว้สถิติ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11งวด สถิติ11งวดหลุดไปงวดหนึ่งก็คืองวดวันที่22นะคะเนาะ งวดที่ผ่านมานั้นเด่น901มาทั้ง2ตัวได้ท่านผู้ชม เลขเด่นกอดข้อกันมาพร้อมเนาะค่ะเนาะ เนี่ยวันที่3เมษายนงวดที่ผ่านมาเลขเด่นกอดข้อกันมาพร้อมได้ท่านผู้ชม ก็ถือว่าแอดมินหน่อยเฮ็ดผ่านเนาะค่ะเนาะ เลขเด่นเอาสูตรนี้เป็นตัวยืนท่านผู้ชมเด่นลาวพัฒนาสูตรใหม่เนี่ย เลขออก959ได้ท่านผู้ชม959เดี๋ยวค่อยเขียนใส่กระดาษแผ่นใหม่เนาะค่ะเนาะสถิติ กระดาษแผ่นนี้เต็มแล้วท่านผู้ชมล่างออก19แอดมินเฮ็ดผ่านเด้อค่ะเด้อเพราะว่าเลขเด่น มาทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะค่ะเนาะมาทั้งบนทั้งล่างท่านผู้ชม9กับ1 9กับ1นี่กอดข้อกันไปล่างพร้อมท่านผู้ชม สำหรับเลขเด่นสูตรนี้เด้อท่านผู้ชมเด่น3ตัวเนี่ย เด่นบนล่างมาได้10หน่วยนะคะเด่นบนล่างมาได้10หน่วยเด้อท่านผู้ชม สถิติ10งวดซ้อน หลุด เพียง1งวดก็คือวันที่22 สถิติ 11 งวดหลุด 1 งวดเด้อค่ะเด้อแอดมินค่อนข้างจะมั่นใจละท่านผู้ชม เอางวดนี้ตามต่อเนาะค่ะเนาะ งวดที่ผ่านมานั่น แอดมินหน่อยจับคู่ เข้าไปที่95เด้อค่ะเด้อเข้าไปที่95ท่านผู้ชม95ตัวกลับเนาะค่ะเนาะ15คู่วินนี่ บ่ขาดทุนเด้อท่านผู้ชม15คู่วินไม่ขาดทุนนะคะไปกลับบนล่างด้วยไม่ขาดทุน เสียดายเลขเด่นกอดข้อกันมาเนาะท่านผู้ชมถ้าเลขเด่นเฮาบ่กอดข้อกันมานี่ เฮาอาจสิได้บนล่างก็ได้เนาะท่านผู้ชมบางงวดสูตรนี้ได้ทั้งบนและล่างเด้อท่านผู้ชมแอดมิน จับเด่นใส่หาสูตรเลยท่านผู้ชม บัดที่นี้แอดมินบ่กังวลละท่านผู้ชมเลขเด่นเนี่ย สู่กันอีกต่อไปเนาะท่านผู้ชมก็ถือว่างวดที่ผ่านมานั้นประสบความสำเร็จเนาะค่ะเนาะ เลขเด่นแอดมินมั่นใจแล้วท่านผู้ชมแต่ว่าเลขติดนี่ แอดมินหน่อยปรับสูตรให้มันเข้าแม่ท่านผู้ชมมันก็เลยได้15คู่เต็ม เต็มที่ก็15คู่เต็มนั่นล่ะท่านผู้ชมบ่เกินนี้เด้อค่ะเด้อแต่ฮานอย3รอบเฮายังเล่นได้ดอกท่านผู้ชมลาวพัฒนา เพียงรอบเดียวนึงท่านผู้ชม15คู่วินเนี่ยไปกลับบนล่างไม่ขาดทุนนะคะเพอบางงวดได้ทั้งบนทั้งล่างเด้อท่านผู้ชมเอาสำหรับคลิปนี้ ตามต่อเลยเนาะค่ะเนาะสำหรับลาวพัฒนาท่านผู้ชม เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องนำเลยเด้อค่ะเด้อ แอดมินหนูหน่อยสิได้มีกำลังใจมาเฮ็ดแนวทางให้พ่อๆแม่ๆได้รับชม ไปเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ ส่วนหลาย แนวทางฮานอยมัดรวมเด้อท่านผู้ชมแอดมินหนูหน่อยเข้าสู่มือเด้อค่ะเด้อ สำหรับฮานอยมัดรวมแอดมินหนูหน่อยท่านผู้ชมเข้ายาวมา15วันติด ยังไม่หลุด เอาสำหรับฮานอยมัดรวมมืออื่นค่อยพอกันเด้อท่านผู้ชมมื้อนี้ กระเดิกแล้วท่านผู้ชมแบตกะสิเบิดแล้ว แอดมินลงรัฐบาลไทยไปสักครู่แล้วล่ะท่านผู้ชมอย่าลืมเข้าไปรับชมหากท่านใดที่บ่ทันนอนเนาะค่ะเนาะหากท่านใดที่นอนแล้วก็ พอกันมื้ออื่นเช้าพุ่นละท่านผู้ชม สำหรับกลางดึกนี่แอดมินจะลงแนวทางลาวพัฒนาเด้อค่ะเด้อ เพราะว่ามื้ออื่นก็สิลงแนวทางฮานอย เนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้แอดมินหนูหน่อยเฮ็ดทั้งรัฐบาลไทยลาวพัฒนาฮานอยท่านผู้ชม หลายแนวทางเด้อค่ะเด้อหากท่านใดที่มักแนวทางอันใดก็เลือกเบิ่งอันนั้นเด้อท่านผู้ชมลาวพัฒนา รัฐบาลไทยแล้วก็ฮานอยฮานอยนี่ปังซุมื้อเด้อท่านผู้ชมต่อไปนี้ ลาวก็สิปังคือฮานอยเด้อท่านผู้ชมมันสิหมานแต่15คู่วินนั่นบ่ฮึท่านผู้ชม แนวทางแอดมิน15คู่วินนี่ อย่างเช่นฮานอยมัดรวมนั่นท่านผู้ชม เข้าแทบซุมื้อหลุดยากมากเลยท่านผู้ชม ลาวพัฒนานี่แอดมิน เริ่มจะมั่นใจแล้วเด้อท่านผู้ชมหากงวดนี้เข้าอีก ก็สิมั่นใจ ไปอีกเด้อท่านผู้ชมก็ดีใจอยู่งวดที่ผ่านมาเข้า95 15คู่ก็สร้างเด้อท่านผู้ชมแต่ว่ามันเข้าซื้อจังใดก็บ่ขาดทุนนะคะเนาะ เอาคลิปนี้มาลุยมาตามกันต่อเลยท่านผู้ชมอย่าเผลออย่าพลาดลาวพัฒนาเริ่มสิปังแล้วเด้อท่านผู้ชมรอบเดียวไม่เยอะเหมือนฮานอยมัดรวมนะคะ แนวทางเลขลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ 5 เมษายน 2567 เลขเด่นนะคะ อันนี้เลขเด่น ต่างหากเลขติดต่างหากบ่จับวินกันคือจังฮานอยเด้อท่านผู้ชมมันคนละสูตรท่านผู้ชม แอดมินบ่จับวินกันแอดมินจะเอาเลขเด่นยืนเลขติด กับส่วนเลขติดเด้อค่ะเด้อ บ่คือฮานอยท่านผู้ชมฮานอยนี่สิร่วมกันหมดเลยเพราะว่ามันเฮ็ดคนละสูตรท่านผู้ชม งวดวังหนึ่งหันแอดมินก็ลืมเฮ็ดสูตรนั่น งวดวังหนึ่งหันแอดมินลืมจับสูตรนั้นให้ท่านผู้ชมแม่ท่านผู้ชมได้ตัวเดียวตรงๆเลยก็คือ1991เอ้า แอดมินสิจับสูตรนั้นให้เบิ่งงวดนี้มันสิเข้าบ่ท่านผู้ชม เฮ็ดเป็นตัวกันไว้มันได้คู่เดียวท่านผู้ชม เลขเด่นลาวพัฒนานะคะ2 3 4สิเดินต่อบ่ล่ะท่านผู้ชมแอดมินหน่อยก็มั่นใจอยู่เด้อค่ะเด้อ ลาวพัฒนา เด่น เลขเด่นติดบนล่างนะคะเด่นติดบนล่าง งวดที่ผ่านมาก็ถือว่า สำเร็จนะคะเนาะ เลขติดนะคะ108ปากกาเมจิแอดมินหน่อยเมิดเด้อท่านผู้ชม หน่อยลืมไปซื้อ มันเหมิดไวๆเด้อท่านผู้ชมผมก็ซื้อมาเด้มันก็คือเหมิดไว เลขติดมี1มี0มี8มี9มี5นะคะ สิเอาเลขเด่นกับเลขติดจับกันบ่ได้วิ่นคือฮานอยเด้อท่านผู้ชมว่างงวดแรกเลขติดมี3ตัวเนาะท่านผู้ชมมันบ่เข้าแอดมินก็เลยปรับ ให้มันเป็น5ตัว งวดที่ผ่านมาน่ะมันจับได้มันก็บ่ได้5ตัวซุงวดดอกท่านผู้ชม บางงวดก็ได้4ตัวบางงวดก็ได้5ตัวเต็มที่ก็5ตัวเด้อท่านผู้ชม จับวินกันเลยเอาหากท่านใดที่จับเป็น ก็จับวินกันเลยเด้อค่ะเด้อส่วนลาวพัฒนานี่อีพ่ออีแม่อย่าเป่าถามหาตัวเจาะเด้อค่ะเด้อ แอดมินนั่งเจาะให้บ่ทันใดท่านผู้ชมเพราะว่า เลขมันพึ่งกับพึ่งเขาท่านผู้ชมลาวพัฒนาแอดมินนี่คิดคนมายาวนานแล้วเด้อท่านผู้ชม บัดที่นี่ตารางนี่แอดมินหนูน้อยเอาหาสูตรมาจับใส่กัน ถ้าเบิ่งว่างวดนี้มันสิเดินต่อบ่ท่านผู้ชม แต่ว่าเลขเด่นมันค่อนข้างจะไว้ใจได้เด้อท่านผู้ชมสำหรับเลขเด่น เพราะว่า 11 งวดหลุดแค่งวดเดียว มันยังโอเคอยู่ท่านผู้ชม เอาจับบินกันเลยเนาะค่ะเนาะ 21 20 28 29 25 ท่อกันกับฮานอยนั่นล่ะท่านผู้ชม มันก็ดีอยู่ที่ว่าลาวพัฒนามันมีรอบเดียวเด้อท่านผู้ชม 31 30 38 39 35 41 40 แอดมินแนมเบิงสูตรเฮ็ดไว้ท่านผู้ชม แอดมินนึกว่าแอดมินเอารัฐบาลไทยมาจับให้พ่อแม่พี่น้อง ก็เลยตกใจท่านผู้ชมมันบ่แม่นลาวพัฒนาถืกอยู่เด้อค่ะเด้อ 41 40 48 หลายสูตรหลายท่านผู้ชม สับสนแล้ว 49 ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้ทุกแนวทางตัวเลขเด้อท่านผู้ชม 49 และ 45 คุณพ่อคุณแม่อย่าเฝ้าถามหาเลขเจาะเด้อ แอดมินหน่อยเจาะยังบ่ได้ท่านผู้ชม หากคุณพ่อคุณแม่มีเลขเด่นในใจเลขมักกะคัดเอาเด้อค่ะเด้อคัดเอาท่านผู้ชม แอดมินหน่อยเจาะให้คือจังฮานอยบ่ทันได้แต่ขนาดฮานอยก็ยังเจาะหลุดอยู่เด้อท่านผู้ชมเฮาเจาะตัวหนึงก็ไปออกตัวหนึงท่านผู้ชม ไปซุยข้างๆแต่ว่าก็อยู่ในตารางนั่นล่ะท่านผู้ชม เลขติด 2 3 4 แอดมินมั่นใจยังมาเหมือนเดิม 1 ตัวนะคะ เผลอๆก็มา 2 ตัว คันเลขเด่นเฮากอดข้อกันมานี่สวยเลยเด้ท่านผู้ชมงวดวงหันกะกอดข้อกันมา เอ้าเขาบ่ได้กอดข้อกันมาบ่อยดอกท่านผู้ชม เลขเด่น 2 3 4 ติดบนล่างมาอย่างน้อย 1 ตัวนะคะ เลขเด่นเลขติด 10895 เด้อท่านผู้ชม แอดมินจับให้ ชุดเต็มเลยเด้อค่ะเด้อจัดไปเลยชุดเต็มได้ตังค์แน่นอน15คู่วินไปกลับบนล่างด้วยไม่ขาดทุนนะคะ คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อสั่งสบู่ยาสีฟันกาแฟ 0926325513 นะคะสบู่กุนต้าระเบิดขี้ไคลเร่งผิวขาวกาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพบำรุงสายตาและผิวพรรณ และแก้ปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะ ยาสีฟันสมุนไพร สกัดจากเห็ดหลินจือและว่านหางจระเข้บรรเทาอาการทางช่องปากเด้อค่ะเด้อ ยาสีฟันหลอดละ190 บาท หากท่านใดที่สนใจโทรสั่งกับแอดมินได้เลย เอาเดี๋ยวเดี๋ยวท่านผู้ชมอย่าเฝ้าไปอย่าเฝ้าไป แอดมินหน่อยลืมท่านผู้ชม ลืมว่าสิเอาเลข สูตรนั่นให้ งวดที่ผ่านมาแอดมินหน่อยเฮ็ดได้91ตัวเดียวท่านผู้ชม แอดมินหนูหน่อยลืมเดี๋ยวท่านผู้ชมกันไว้เด้อค่ะเด้อกันไว้เทื่อมันมาท่านผู้ชม อันเว้าหลายใหญ่ไปแอดมินหนูหน่อยก็เลยลืมท่านผู้ชมขอโทษหลายๆ เว้าหลายใหญ่ไปท่านผู้ชมแอดมินหนูหน่อยก็เลยลืมขอโทษหลายๆ เดี๋ยวท่านผู้ชมแอดมินเขียนให้แป๊บนึงปากกาเมจิกะ กับเมดเขียนยากเมดทั้งสองสีท่านผู้ชม กัน ชุดกันเด้อท่านผู้ชมแดงๆนี่จึงครึ่งเลย กันไว้ มัน มาบ่มากับบ่รู้ท่านผู้ชมแต่ว่างวดที่ผ่านมานั้นแอดมินเฮ็ดได้9119ตัวเดียวกันไว้ท่านผู้ชมตัวเดียวนึงบ่เสียหายเนาะค่ะเนาะ ตัวเดียวตัวเดียวท่านผู้ชม แอดมินหน่อยลืมเนาะเป็นตัวกันเด้อค่ะเด้อมันบ่ได้เกี่ยวกับสูตรนี้มันคนละสูตรท่านผู้ชมสูตรนี้ได้ตัวเดียว อ่ะท่านผู้ชมเนี่ย แอดมินหน่อยลืมขอโทษหลายๆ กัน88บ่ต้องกลับพร้อมท่านผู้ชมบนล่าง งวดที่ผ่านมานั่นหนูหน่อยเฮ็ดได้91ตรงๆเลยมันลอยมาท่านผู้ชมมันลอยมาบ่อยสุดนี่ เอาสุดท้ายนี้แอดมินหนูน้อยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยค่ะเด้อขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงโชคดีทุกท่านพอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ